ใส่กระติกด้วย แล้วก็ทาให้แบบ
อืม
อ่ะแม่ทำไมมันมีตรงนี้ด้วยอ่ะ
อืมเอาเข้าไปเอาเข้าไป
เดี๋ยวจะแต่งหน้าให้หน้าขาวสวยเลย
สวัสดีคุณปอค่ะขอบคุณค่ะ
ว้า
มันแยกเลย
อ๋อ
หน้าแม่ดูขาวขึ้นนะเนี่ย
จากก่อนไงอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้ยมันแดงไปหรือเปล่าลูกมันแดงไปหรือเปล่า
ไม่เดี๋ยวเช็ดให้ก่อนนะเจ๊
เออ เพราะปั่นตัวอีสานในหนังสมัยแต่ก่อนเนาะถูก แต่งหน้ายังไงให้เป็นตัวอีสานอ่ะ จะไหวไหมคุณแม่วันนี้นั่นน่ะสิ พอได้ยังคะ
เดี๋ยวทาจมูกก่อนจมูกดูไม่ดี
ยัง
เออ
เลยอะดูไม่ได
อันนี้แก้มก็ไม่มีด้วยนะไม่มีสีแดง
้